ทุกคนตอนนี้นะคะ แขอยู่ในทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วตอนนี้นะคะ เวลามาเดินเนี่ยต้องระวังให้ดีๆนะคะ เพราะมันค่อนข้างลื่นมากๆ แล้วทุกคนรู้ไหมว่ามันจะต้องมีอุณหภูมิเย็นแค่ไหนน้ำในทะเลสาบเนี่ยถึงกลายเป็นน้ำแข็งได้ ว่ากันว่านะคะ จะต้องมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นนะคะ อยู่ในระดับแบบศูนย์องศาหรือว่าติดลบเนี่ยเป็นเวลายาวนานติดต่อกัน น่าจะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ ถ้าแบบว่ามันหนาวแบบเย็นยาวนานเนี่ยน้ำทะเลสาบก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วแขจะบอกว่าเวลาน้ำทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ คนที่อยู่บริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะมาทำกิจกรรมกันเยอะมากๆ อย่างแรกเลยคือ ถ้าน้ำทะเลสาบตรงนี้มันเรียบนะคะ เขาก็จะมาเล่นไอซ์สเก็ตกัน แต่ว่าพื้นมันไม่ค่อยเรียบนะ มันจะเล่นยากนิดนึง เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุค่ะ อย่างที่สองก็คือนี่ค่ะทุกคน พ่อแม่นะคะ นี่เดี๋ยวแขให้ดูตรงนู้นนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ จะพาลูกๆหลานๆนะคะ ลากตัวลื่นๆนะคะ กับหิมะแล้วก็พาหลานๆนะคะ ชื่นชมทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือพวกทะเลสาบส่วนมากนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับลานหิมะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีลานหิมะ ไม่ใช่ลานหิมะพูดผิด ก็จะมีลานสกีให้เล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแขจะบอกว่ากิจกรรมในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันมีเยอะมากๆ โอ้โห ตอนนี้น้ำมูกไหลละ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาเที่ยวสวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิเนี่ยแขบอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล เพราะฉะนั้นถ้ามาเที่ยวสวิตเนี่ยแขแนะนำว่าให้มาเที่ยวทุกฤดูไปเลยค่ะโดยเฉพาะช่วงหนาวอย่างนี้นะคะไม่ต้องกลัวค่ะ หนาวแค่ไหนเราก็อยู่ได้แน่นอนค่ะทำร่างกายให้อบอุ่นแดนแดนแดนนะคะทุกคน แขขอตัวไปเดินเล่นรอบทะเลสาบก่อนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย